ประชุมเตรียมความพร้อมพิธีเปิดศูนย์พักพิงสุนัขจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายมนัสพงศ์ พรหมพิสิฐพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในการประชุมซักซ้อม เพื่อเตรียมความพร้อมพิธีเปิดศูนย์พักพิงสุนัขจังหวัดสุพรรณบุรี แห่งที่หนึ่ง ในวันที่ เก้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์กำจัดขยะมูลฝอย เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โดยมีรองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี